จิตอาสาศรัทธาพลังบุญ นี่คือหนึ่งพลังที่สำคัญ ในพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากประเทศอินเดีย ที่ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวภายในวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เช่นเดียวกันกับวันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2567 จิตอาสา ซึ่งเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 100 คน ต่างช่วยกันปฏิบัติงาน ขนย้ายสิ่งของ อำนวยความสะดวก บริการแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มให้กับประชาชน บริเวณจุดพักคอย สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ซึ่งการจ่ายอาหารจะแบ่งออกเป็น2รอบ รอบเช้าและรอบเย็น รอบเช้าเริ่มในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 13 นาฬิกา รอบเย็นเริ่มในเวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา ส่วนน้ำดื่มมีบริการให้กับประชาชนตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีกรเพื่อสร้างการรับรู้และบรรยายภาพโดยรวมภายในงานให้กับประชาชนได้รับทราบ ตลอดจนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามให้บริการยามเจ็บป่วยฉุกเฉินอีกด้วย และด้วยแรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ส่งผลให้เมื่อวานนี้วันที่ 12 มีนาคม 2567 มีประชาชนเข้าไปกราบสักการะตลอดทั้งวัน ด้วยจำนวน 220,620 คน ทำให้ยอดของผู้เข้ามาสักการะรวม 3 วันที่ผ่านมา มีจำนวนมากถึง 500,000 กว่าคน และวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ประชาชนเข้าสักการะ คาดว่าจะมีพุทธศาสนิกชน ผู้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุต่างหลั่งไหลเข้ามาสักการะไม่น้อยกว่า 300,000 คนอย่างแน่นอน เพราะต่างรู้สึกปลาบปลื้มปิติ และมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ในชีวิตนี้ต้องมากราบไหว้สักการะให้ได้สักครั้งหนึ่ง